รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร้อยกรองร้องเพลงบรรเลงฝากถึงเธอนานมอบแด่ยอดหญิงมิ่งขวัญจากใจภูพานเพชรประถมพร
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
พบกันอีกแล้วกับสองผู้เฒ่าเล่า
ฮะ
อดีต
อดีตอดีต วันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามีแฟนคลับเขาบอกว่าเวลาใส่แมสเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าคุยอะไรกันบ้าง
เรื่องฟังไม่รู้เรื่องไม่เท่าไหร่ครับ แต่เพียงว่าแฟน FC ทั้งหลายนี่บอก อยากจะเห็นหน้าสองผู้เฒ่าเต็มๆอ่ะ ไม่อยากจะเห็นผ่านหน้ากาก
ว่า เออ <laughs> ก็บอกว่าหลังจากอยู่บ้านกันมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงบ้าง
มันจะบวมขึ้นแค่ไหนหรือว่ามันจะสู้ผอมลง
เออ แต่ไอ้ผอมคงไม่ผอมนะ มีแต่
มามันทุกวันนี้อาชีพหลัก
เออ
นอนแล้วก็กิน
เออ
กินแล้วก็นอน
นี่ทุกวันเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกว่าตั้งแต่มีไอ้โควิดเข้ามาเนี่ยนะ
อ่ะ
พวกเราเนี่ยกลายแล้วนะ
ไกลพันธุ์น่ะ
กลายพันธุ์แล้ว
อ๋อ
เป็นคนลูกครึ่งไปแล้ว
ครึ่งกลางวันกับครึ่งกลางคืน
ไม่ใช่ครึ่งนั่ง แล้วก็ครึ่งนอน
โอ้เจ้าพระคุณนะ เมื่อไหร่มันจะไปสักทีไอ้เจ้าโควิดโคอะไรเนี่ย
เออ <laughs> เลยกลายเป็นลูกครึ่งไปแล้วครึ่งนั่งครึ่งนอนโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องว่ากันไปนะครับ
เมื่อประมาณสักต้นปีเนี่ยประมาณสักเดือนปลายปลายธันวา
ครับ
เดือนมกราเนี่ย หลังจากมกราเข้ามกราผ่านมาแล้วเข้ากุมภามาปุ๊บเนี่ย
อ่า
นักร้องลูกทุ่งเนี่ย เราดูแล้วโดยเฉพาะสุภาพสตรี
ครับ
ลูกๆหลานๆที่เป็นนักร้องหญิงอะไรนะ
อืม
ตอนนี้รูปร่างไซส์มันจะเปลี่ยนไปทันที
<laughs>
โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมคือจอมขวัญกัลยาเนี่ย
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
แล้วอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เจอหน้ากันนะหมายถึงเจอกันหนึ่งอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนี่ย
เออ เออ
พอมาเจอกันทีมันเปลี่ยนไป
อืม
แก้มก็รู้สึกจะอูมขึ้น
<laughs>
เอวก็เริ่มหายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพอโควิดไปแล้วนี่ต้องมาทำหน้าที่ลดกันอย่างแรงเลย
เนี่ยปกติเนี่ยพูดถึงถ้าไม่มีเหตุการณ์ไวรัสอะไรเลยเนี่ย
นะ ครับ
พวกเราข้าวปลาอาหารบางทีก็จะไป กินกันข้างนอก
อืม
ก็ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างใช่ไหม
อืม อืม
แหมแต่พอเจ้าโควิดมารังแกเราในปุ๊บเนี่ยต้องซื้อกับข้าวมาทำกินเองอะ
อ่ะใช่สิ
แล้วอร่อยซะด้วย
มา ก็แหมเราอยากจะ ให้มันอร่อยเราก็เพิ่มไอ้ เติมเครื่องเข้าไปอีกหน่อยมันก็ทำให้อร่อยได้ไง
ทำกินเองอร่อยแล้วกินไม่บรรยะบรรยังด้วยแล้วเวลาไปซื้อในตลาดเขาซื้อถุงหนึ่งเขาให้มาเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น
เออ ใช่ถูกต้อง ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมคณะแพทย์พยาบาลนะครับอันนี้ต้องกราบเลยนะครับด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง
ฮีโร่ตัวจริง
นะฮะ ครับที่สามารถยับยั้งไอ้โควิดของ ที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยทำให้คนไทยเราเนี่ย ไม่ติดโควิด ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยล่ะ
ก็ชมเชยไปทุกแขนงอะครับ
ครับและที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนด้วย
ทั้ง พวกเราด้วยรู้จักมีวินัยด้วย
ใช่ใช่
มีวินัยขึ้นเยอะ
ใช่
นะฮะ
ก็เนี่ยวันที่เรานั่งพูดกันอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าลดเหลือแค่7แล้วอะ7คนแล้วอะแค่ติดเชื้อเนี่ย
ก็ วันสองวันมาแล้วเห็นเลขตัวเดียว
ฮะ ก็อันนี้ต้องขอแสดงความชื่นชมกับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่ให้ความร่วมมือกับ รัฐบาลนะครับแล้วก็ให้ฮีโร่ตัวจริงของพวกเราก็คือคณะแพทย์พยาบาลนะครับขอบคุณมากๆนะ
เพราะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล
อืม
ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง
อ่ะ
จริงๆมันก็เรื่องของพวกเรา
ครับ
ร่างกายของพวกเราเราไม่อยากเป็นเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็หวังว่าเป็นแล้วไม่เป็นไรจะต้องไปพึ่งหมอกว่าจะถึงมือหมอนี่เราอาจจะไม่ได้กลับบ้านก็ได้นะ
ถูกต้องฮะถูกต้อง
อาจจะได้กลับบ้านเก่าก็ได้
ใช่
ฉะนั้นแล้วพวกเราจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีการอยู่การกิน
ครับ
นะครับทุกอย่างเนี่ยณเวลาเนี้ย
อ่ะ
มันเปลี่ยนแปลงพวกเรามาเยอะแล้ว
ครับ
แล้วเราก็จะรู้ว่า เชื้อโควิด มันติดใครแล้วมีสิทธิ์ตายจริง
จริงครับ เพราะฉะนั้นก็พวกเราต้องดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับก็จะออกบ้านออกช่องยังไงก็อย่าลืมติดแมสนะครับปิดไว้ให้แน่นหนาเลยนะครับเพราะว่ามันมาเราโดยที่เราไม่เห็นนะครับถ้าอย่างอื่นเรายังมองเห็นนะครับแต่ไอ้เชื้อนี่มันมาเราไม่เห็น
คือการติดตามข่าวกันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ
ผู้ที่รู้อย่างพวกคุณหมอ ที่ดูแลพวกเราอยู่เนี่ย
ครับ
ท่านก็เตือนมาตลอดว่า ไวรัสตัวเนี้ยไวรัสโควิดเนี่ย
ครับ
มันอาจจะอยู่กับเราอีกนาน
อืม
ไม่ใช่3 เดือนไม่ใช่6 เดือนด้วยซ้ำ
ครับ
มันจะกลายไปเป็นปีแล้วก็ เมื่อเช้านี้พอได้ข่าวมาปุ๊บก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ครับ
หลังจากนี้มาปุ๊บช่วงทุกวันนี้รู้สึกจะมีประเภท ลักษณะติดเชื้อแล้วไม่ออกอาการ
อันนี้น่ากลัว
อันนี้คุณหมอพูดกันอยู่ประจำว่า
ครับ
ทั่วโลกก็ชักจะเริ่มมาสนใจตัวที่ติดเชื้อแล้วไม่บอกไม่มีอาการเนี่ย
นี่แหละอันนี้น่ากลัว
ไอ้ที่นี่น่ากลัวมาก
ครับ
ฉะนั้นพวกเราต้องดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุด
ครับ
นะ
ครับ อ่ะนี่คือเรื่องของโควิดนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น ซิงเกิลใหม่ของ หลานยิ้มสุทธิดานะครับรู้สึกอ่อนแอ ตอนนี้กระแสก็มาดีนะ
ตอนนี้จะอ่อนระทวยไปด้วย <laughs> เรี่ยวแรงชักโรยลา
<laughs> เอาหน้าชาร์จไฟกันให้เต็มแบตกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพอมันโควิดมันไปแล้วเราจะได้มีพลีกำลังนะครับเพื่อเอาไปต่อสู้กับงานที่เราจะเจอกันในวันข้างหน้าต่อไปขอบคุณอัลบั้ม ของจอมขวัญกัลยานะครับนางฟ้าหน้านาค นะครับที่ ถ้าหากว่าพวกเราเครียดยังไงก็เปิดเพลงชุดนางฟ้าหน้านาคนะครับรับรองว่าอยู่ก็ไม่เป็นสุขหรอกครับเต้นกันสนุกสนานเลยแล้วกันนะครับ
ก็อยู่ในบ้านก็ปิดห้องซะก็เปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดเพลงของจอมขวัญดิ้นดีนะ
ก็เต้นได้
ได้ออกกำลังไปด้วย
ก็ใช่ไง
คือเราจะไปวิ่งไปออกกำลังตามสวนสาธารณะมันก็ไม่ได้
ถูก
ใช่ไหมตามถนนหนทางก็ไม่ดี
ไม่ดี
นะมันก็ยังมีอัตราเสี่ยง
และ ใช่
แต่ถ้าปิดห้องนอนเราเองแล้วก็เปิดเพลงจอมขวัญเนี่ยดิ้นไปเถอะครับดิ้นอยู่ตรงนั้นแหละ
เป็นการลดความอ้วนได้ดีมากๆเลย
เหมือนกับอบซาวน่าไปในตัว
<laughs> แล้วก็ขอบคุณน้ำปลาร้าปรุงสุกจกนัวนะครับ
ขายดิบขายดีครับ ตอนนี้ยิ่งขายดีเลยเพราะว่าโมโหขึ้นมาก็เทปลาร้าจกนัวขวดนึงเลย
ก็ เอานี่เขาบอกหมอเขาวินิจฉัยออกมาแล้วบอกว่าการกินส้มตำ
อืม
นะครับต้มตำ ใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกจกนัวหรือจะน้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวจะว่ามาใส่เฉพาะปลาร้าจกนัวยี่ห้อไหนก็ได้ตำนะส้มตำแล้วก็กินส้มตำเนี่ยเขาบอกว่ามันไป ต้านไอ้โควิดได้นะ
อืมฮึ
เพราะว่าหนึ่งเรามันมีทั้งกระเทียมมีทั้งมะละกอมีทั้งอะไรต่ออะไร
ก็เรียกว่า
สมุนไพรไทยเราอยู่ในนั้นเยอะ
มีสมุนไพร
ใช่
มีสมุนไพรปนอยู่
มันช่วยได้ ครับ
แต่ถ้าพูดว่าส้มตำครับเมื่อเย็นวานเนี่ยก็ใส่เข้าไปจานเบ้อเริ่มเลย
<laughs> ใช่ไหม ก็ต้องเป็นอาหารเราด้วยนะครับกินแล้วได้ประโยชน์นะครับ อ่ะทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของชีวิตของผมภูพานเพชรปฐมพรที่ อยู่กับสอนคีรีก็เป็นอันว่าหมดแล้วเพราะว่า วงของศรคีรีเลิกวงไปแล้ว
แล้ว EP ที่แล้วมันถึงตรงไหน
แล้วผมจะไปไหน ถึงตอนที่วงเขาเลิกแล้วไง
แล้วจะไปไหน
อ่ะทีนี้ผมก็จะเริ่มต้นจากหลังจากศรคีรีศรีประจวบเลิกวงกันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยนะฮะทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านกลับช่องกันไปใครอยู่จังหวัดไหนบ้านใครอยู่จังหวัดไหนก็ไป มีผมคนเดียวที่ผมไม่กลับ
ไอ้ที่ไม่กลับเนี่ย มันเป็นยังไงมันไม่อยากกลับหรือว่าไม่มีตังค่ารถกลับ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าใจเราเนี่ยมันรักเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วไง
อ๋อ
รักวงการลูกทุ่งเพราะฉะนั้นเราก็คิดของเราแล้วว่าไม่ไปแล้วไม่ทำไปทำไร่ทำกงแล้วไม่เอาแล้ว ต้องอยู่กับวงการลูกทุ่งนี่แหละไม่ได้อยู่กับศรคีรีก็ต้องหาวงอยู่ใหม่ ทีนี้จังหวะตอนที่ ผมยังอยู่กับศรคีรีเนี่ยผมไปรู้จักกับน้าชายของเพชรโพธาราม
อืม
ซึ่งเป็นน้องชายของแม่ของเพชรอีกทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาไปทำไร่อยู่แถวแถวประจวบเหมือนกันนั่นแหละผมก็กลับบ้านไปทิ้งอะไรทิ้งก็ได้ไปเจอแกก็ได้คุยกัน
อืม
แกก็บอก ถ้าหากว่าอยากจะไปอยู่กับวงเพชรโพธารามเมื่อไหร่ก็ บอกนะเดี๋ยวจะไปฝากให้ ไอ้เราก็ได้จังหวะไงพอวงศรคีรีเลิกผมก็เลยไปคุยกับแกบอก ฝากเพชรให้หน่อยได้ไหมผมจะไปอยู่กับเพชร
พอช่วงนั้นเพชรโพธารามหรือคุณจดหมายเนี่ยนะ
<laughs> จดหมายนี่แหละ
จดหมายแย้มสิริ
เสียมสิรินี่แหละครับ
เขากำลังดังตชดขอร้องนะ
ก็เขา ใช่กำลังดังตชดเลยแล้วเขาก็กำลังฟอร์มวงขึ้นมา
อืมอืม
ก็ประกาศรับนักร้องที่ซอยบุปผาสวรรค์นั่นแหละ
อืม
ผมก็ ไปคุยกับน้าชายของเพชรแล้วเขาก็บอกวันที่เท่านั้นเท่านั้นไปเลยนะไปที่ซอยบุปผาสวรรค์เนี่ย ไอ้ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยรู้จักซอยบุปผาเพราะเราอยู่ที่คลองประปาสามเสนมาตลอดใช่ไหม
คือ มันจะมีวงดนตรีที่อยู่ในนั้นยังไม่กี่คณะ
ไม่กี่คณะ
แต่ส่วนมากก็จะเป็นแค่สำนักงานที่เปิดไว้รับงาน
ใช่
จะเยอะหน่อย
ใช่
ทั้งซอย
ถูก ก็เลยอ่ะไปหาจนเจอซอยบุปผาสวรรค์ก็ เข้าไปเลยครับโอ้โหนักร้องมานั่งกันเต็มหมดเลยครับมาสมัครกันก็พอดีพอเข้าไปก็เจอกับน้าชายของเพชรโพธารามก็บอกคนนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเทสเสียงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
อืมอืม
เขาเป็นนักร้องจากวงศรคีรีมาอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็บอกกับ เพชรโพธารามนะเพชรโพธารามบอกอ้าวงั้นเอาโอเคอันนี้ก็ถือว่ารับไว้เลยเป็นกรณีพิเศษส่วนคนอื่นๆก็ต้องเทสเสียงกันก่อน ก็นั่นแหละพอหลังจากวันนั้นจบแล้วก็มีวงเพชรโพธาราม สายแรกเลยนะครับที่ไปเดินสายก็คือสายใต้นี่แหละ
โอ้
ศรคีรีเสียชีวิตเมื่อเดือนมกราคมปี15ใช่ไหมแล้วก็เล่นกันมาจนหมดหน้างานหาแล้วก็จะเข้าสู่เล่นปิดวิกปิดแล้วก็เล่นอยู่ไม่กี่วันก็เลิกวงพอวงเพชรโพธารามตั้งวงก็ เตรียมเดินสายเลยเพราะงานหาไม่มีแล้ว
จริงๆอะพวกเราลูกทุ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความหวังอยู่นะ
นะ
ในใจ
ครับ
ถ้า ช่วงไหนได้เดินสายใต้เนี่ยใจนี่มันชื้นขึ้นมาเลย
ใช่
เพราะว่าไปบอกทุกสายทุกสายนี่มันธรรมดา
อืม
การเงินการทองแต่ถ้าบอกลงสายใต้นี่โอ้ทางภาคใต้เงินเยอะ
ครับ นั่นแน่นอน
นะ
เพราะว่าตอนที่ไปวงกสอนคีรีก็โอ้โหเก็บเงินกัน ไม่รู้ยัง
เศรษฐกิจเขาดีทั้งปี
ใช่เศรษฐกิจเขาดี
มีทั้งเหมืองแร่มีทั้งไร่
นะ ผลไม้
ผลไม้พวกเงาะพวกทุเรียนมีทั้ง
ทุเรียน มังคุด
สวนยางพาราเมื่อก่อนเนี่ย
นะเขาจะมีรายได้ตลอดครับ
ภาคใต้เนี่ยเศรษฐกิจเขาดีทั้งปี
ครับ
อุดมสมบูรณ์
นั่นแหละ
ไม่มีคำว่าแล้ง
ถูกต้องครับก็ไปกับวงเพชรโพธารามเลยครับพอไปลงสายใต้เราก็รู้อยู่แล้วว่าสายใต้เนี่ย ถ้าคนจะดูเนี่ยโอ้โหยังไงก็แน่นทุกรอบ
ใช่ใช่
วงเพชรโพธารามไปเล่นก็แน่นทุกรอบเหมือนกัน นะครับ
ขอให้ดัง
ขอให้ดังจริงนะครับขอให้ดังจริงเท่านั้นเองก็ไปสายใต้ก็โอ้โหเก็บเงินดี
นะฮะ
นะครับก็มีปัญหาบ้างเกี่ยวกับเรื่องหน้าประตูกับคนดูอะไรนะอันนี้มันเรื่องปกติ
อ๋อเป็นเรื่องปกติของวงดนตรีลูกทุ่งเดินสายเรา
ใช่
ไปเจอ ผู้
กว้างขวาง
กว้างขวางในท้องถิ่น
<laughs> จะมาขอเขาฟรีบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ผ่านพ้นไปได้นะฮะไม่มีอะไรเรียบร้อยไปเดินสายกับเพชรโพธารามสายหนึ่ง ก็มีปัญหาเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยกับพี่ชายของเพชรโพธารามเหมือนกัน
อือฮึ คุณใหญ่หรือคุณกลาง
คุณใหญ่ครับคุณใหญ่
อ๋อ
เครื่องเป็นผู้จัดการคุณกลางนี่อยู่บ้าน
อือฮึ
คือเพชรโพธารามเนี่ยเขาจะมีพี่น้อง3 คน
อ่า
พี่ใหญ่พี่กลางแล้วก็เพชรนี่ก็คือคนเล็ก
ครับ
มีลูกแค่3 คนเท่านั้นแหละ
อืม
นะครับก็พี่ใหญ่นี่เป็นผู้จัดการวง ทีนี้ตอนนั้นวงเพชรโพธารามก็จะมี ตลกกับพี่ยอดไง
ยอดธงบุญทูป
ยอดธงบุญทูปแล้วก็พี่ดาวอุตรดิตถ์
ดาวอุตรดิตถ์โทนเมืองทองด้วยไหม
โทนเมืองทองอะไรพวกนี้แหละ
อ่าอ่าอ่า
อยู่กัน 3-4 คนก็ตอนนั้นเพลงพี่เพลินกำลังดัง
อืม
เพลงพวกข่าวสด ดับเบิลมั่วโกนจุกอะไรพวกนี้แหละเพราะตอนที่ผมอยู่กับสอนคีรีผมก็จะร้องเพลงเกี่ยวกับไม่พูด
อืม
ก็คือเพลงพวกที่รักของเพลินบุญพี่ที่น้องรักจดหมาย บรรยายรักอะไรของพี่เพลินพรมแดน จริงๆก็ชอบพี่พรตแต่ว่าเขาบอกว่าหน้าเหมือนเพลินพรมแดน
เหมือนเพลินใช่ไหม
ทำไมแม่ร้องเพลงเพลินก็เลยหันมาร้องเพลงพี่เพลินแต่พอมาอยู่กับเพชรโพธารามเนี่ยเพลงพูดของพี่เพลินที่ดังมากเลย เขาก็จะให้เราตะร้องเพลงพูดไอ้เราก็ยังเพลงข่าวสดดับเบิลมั่วโกนจุก ตะแปะฝันอะไรพวกเนี้ย พวกพี่ยอดเขาก็อยากให้เราร้องเพราะว่าถ้าเราร้องเนี่ยเขาได้มีโอกาสออกมาเล่นกัน
อืมอืม
ใช่ไหม
คือตลกได้ออกมาแจมด้วย
ถูกต้อง
อืม
ทีนี้พี่ชายเพชรก็บอกเฮ้ย ออกหน้าเวทีร้องเพลงเดียวนะ
อ่า
ให้ร้องเพลงเดียว แต่พอเราร้องจบปุ๊บคนดูหน้าเวทีเราเพลินน้อยเพลินน้อยเพลินน้อยก็เขาเห็นหน้าเราคล้ายๆพี่เพลินอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเสียงก็คล้าย
เขาก็บอกเอาเขา เพลินพรมแดนเข้าสดเข้าสดก็ชี้กันให้รุ่มไปหมดใช่ไหม ไอเราก็ไม่กล้าเพราะว่าเขาให้ร้องเพลงเดียว พวกตลกก็ออกมาเอ้านี่เขาขอเพลงข่าวสดร้องหน่อยได้ไหม เราก็บอกร้องได้ครับเอาไหนร้องเลยเอาเราก็ขึ้นก่อนแล้วดนตรีตามหลัง พอร้องข่าวสดไปช่วงพูดก็พวกตลกก็เข้ามาพูดอุ้ยคนก็หัวเราะกันขำฮากันเล่นกันพอจบเพลงข่าวสด double หัว double หัว
<laughs>
ก้นจุกก้นจุกอะไรเงี้ยใช่ไหม
คือจริงๆแล้วไอ้เรื่องการแสดงอย่างนี้นะเมื่อสมัยก่อนสมัยที่ วงดนตรีลูกทุ่งที่มีวง
นะ นะ
ก็จะต้องมีการแสดงอย่างนี้แหละนักร้องคนไหนที่ค่อนข้างจะ ได้รับความสนใจหรือร้องเพลงแข็งแรงหน่อยอะไรประมาณนี้
อ่ะ
ก็จะต้องมีตลกออกมาแจม
ถูก
มาเล่น
ใช่
มันถึงจะสนุก
ใช่
มันไม่เหมือนยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันเนี่ย3 ชั่วโมงดูคอนเสิร์ต3 ชั่วโมงเพลงอย่างเดียว
เพลงอย่างเดียวไม่มีตลกมาคั่นเลย
เออ มันก็เลยทำให้เราว่าเฮ้ยนี่มานั่งฟังเพลงจริงๆก็ไปเปิดมือถือฟังที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
เออใช่ ฉันก็ว่ามีส่วนนะเพราะว่าการที่ไปดูคอนเสิร์ตทุกวันนี้จนเดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มเบื่อคอนเสิร์ตแล้วเพราะอะไรเพราะไม่มีตลกให้ดูเลยไง ก็ดูแต่ฟังแต่เพลง
ทั้งตลกทั้งรีวิวประกอบเพลง
ไม่มี
มันไม่มีแต่เมื่อก่อนวงดนตรีลูกทุ่งที่เป็นวงเนี่ยมันมีครบ
ใช่ ใช่
ถึงเดินสายไปแล้วไปปิดวิกเก็บเงินถึงมันได้คนถึงซื้อตั๋วก็ไปดู
ถูกต้องครับ
แต่ทุกวันนี้โอ้โหไปดู ตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายนะครับเพลงอย่างเดียว
เพลงอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้หัวเราะได้มี
อ่า แล้วเสร็จแล้วบางเวทีที่ไปฟรีคอนเสิร์ตอะไรก็ปุ๊บเนี่ย
โอกาสได้ขำกันเลย
บางครั้งอย่างสมมุติว่ากรณีงานรำลึกพุ่มพวงเนี่ย
อ่ะ
คนแรกร้องพุ่มพวงนะยันคนสุดท้ายก็ร้องพุ่มพวงนั่นแหละ
ใช่โอ้โหฟังกัน
นะ
หูแฉะกันไปเลยละ
ผมมาคิดอย่างนี้ผมมาวิเคราะห์ดูว่า มิน่าหรือว่าทุกวันนี้คนไม่ยอมซื้อตั๋วดูวงดนตรีลูกทุ่ง
เพราะเขาไม่รู้จะ
เพราะมันไม่มีอะไรจะดู
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอืมอืม
ใช่ไหม อย่างนี้ก็ไปฟังเพลงแต่นั้นเอง
อืมใช่ นี่แหละนี่คือสาเหตุเสร็จแล้วผมก็เอาข่าวสดจบใช่ไหม ก็ก้นจุกก้นจุกอะไร double มัวอะไรเงี้ยก็เอากันใหญ่เลยคนดูก็ขอกันใหญ่เลย
อืม
ไอ้พวกตลกบอกร้องได้ป่ะก้นจุกเราก็บอกได้ครับ เอาสิเอาหน่อยสินี่คนฟัง
เออ
คนดูเขาอยากฟังไอ้เราก็กลัวพี่ชายเพชรเขาจะว่าเรา แต่พวกก็บอกให้ร้องอย่างเดียวเราอ่ะเราก็ร้องพอร้องพวกตลกเขาก็มาเล่นมันก็ขำฮาฮะลอกกันไป3-4เพลง
<laughs> ตามน้ำ
ตามน้ำตามที่นั่นพอเข้ามาหลังเวทีเท่านั้นเป็นเรื่องเลยครับ เฮ้ยมึงร้องยังไงนักหนาวะไอ้ห่าไม่ มึงโอ้โหด่า ไอ้เราก็บอกก็พี่ตลกเขาให้ผมเล่นนะเฮ้ยได้สิเสียเวลาอะไรต่ออะไร
อืม
ก็อย่างนี้ทุกวันไปเล่นสายใต้เนี่ยเพราะคนใต้เขาชอบพี่เพลินนะ ชอบพี่เพลินทีนี้พอเราหน้าคล้ายร้องเพลงพี่เพลินได้มีเล่นพูดได้เหมือนพี่เพลินอะไรต่ออะไรก็คนก็ พอออกหน้าเวทีก็จะขอกันอยู่อย่างเงี้ยไอ้เราไม่ร้องก็ไม่ได้พวกตลกเขาก็ยัดเยียดให้เราร้องกว่าจะเดินสายใต้เสร็จโอ้โห
อืม
เหนื่อยและหนักใจมากเลยว่าเออเรา มาสร้างความหนักใจให้กับ ทางพี่ชายของเพชรเขามากมาย เพราะฉะนั้นเราก็คิดมาในใจว่าเดี๋ยวกลับสายใต้นี้ไม่เอาละ ออกดีกว่า
อืม
ออกดีกว่า ก็พอกลับจากใต้มาปุ๊บ พี่ยอดเนี่ย มาเลย เฮ้ย ตั้งวงมาเลย
เออ
แล้วบอกโอ้โหจะไปตั้งอะไรไม่มีตังค์สักบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตั้งวงมันต้องใช้เงินเฮ้ยไม่ตั้งหรอกเดี๋ยวเราก็ไปรวมนู่นรวมนี่รวมคนนู้นรวมคนนี้มาอะไรกันอย่างเงี้ย
<laughs>
เราก็เลยมาคิดว่า ไหนๆไหนๆแล้วเพราะว่า อยู่กับวงเพชรก็อยู่ลำบากแล้วเพราะว่าพี่ชายเขาไม่
อืม
happy กับเราแล้วไงก็เลยมาคิดในใจว่าอ่ะเอางั้นก็เอา ก็ตัดสินใจเลยออกจากวงเพชรโพธาราม พอออกจากวงเพชรโพธารามปุ๊บผมก็มานั่งคิดว่ากูจะตั้งวงนี้จะทำเอาเงินตรงไหนวะเนี่ยแล้วเราก็ต้องไปจัดรายการวิทยุไม่จัดรายการวิทยุก็คนก็ไม่รู้ว่าเรามีวง
คนก็ไม่รู้ว่ามีวง
ใช่
<coughs>
ก็มานั่งคิดแล้วสแตนก็ไม่มีอะไรอะไรไม่มีสักอย่างเดียวนี้นี่จะตั้งวงยังไง มีเงินอยู่500กว่าบาท
ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยการตั้งวงอะมันตั้งยากกว่าทุกวันนี้นะ มันต้องลงทุนนะ
ใช่มันต้องลงทุนไง
กลองก็เรียกกลองใหญ่กลองยัด
เออ
ตู้เบสตู้กีตาร์ตัวกีตาร์ตัวเบส
เออ
ออแกนอะไรพวกเนี้ยคีย์บอร์ดพวกเนี้ยนะ
อ่ะ ใช่
มันจะต้องซื้อเอง
ต้องซื้อเองชุดเสื้อผ้าอะไรก็ต้องซื้อ
หัวหน้า หัวหน้าวงต้องลงทุนเรียกว่าลงทุนทุกอย่าง
เออ แล้วก็เราไม่มีตังค์เลยแหละ
แต่ มันไม่เหมือนสมัยนี้
แม่
เหมือนสมัยนี้ว่าอยากจะมีวงใช่ไหมไม่ยาก
อ่ะ ขึ้นสแตนได้ก็เป็นวงแล้ว
เวทีนั้นมีคนรับผิดชอบ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
นักดนตรีมีอยู่แล้วแดนเซอร์มีให้เช่ามาอยู่แล้ว
อ่า แดนเซอร์มี ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย
ใช่แต่สมัยก่อนมันไม่มีไง ครับนี่คือเรื่องราวของผมซึ่งมาถึงตรงเนี้ยเราก็จะมาตั้งวงของผมเองแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเบรกกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวจะมาต่อกันจากตรงที่ผมตั้งวงนี่แหละนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะฮะขอบคุณสำหรับผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะอัลบั้ม เต็มของจอมขวัญกัลยานะครับในชุดนางฟ้าหน้านาคนะครับซึ่งเป็นUSP เนี่ยนะครับเอาไว้สำหรับไปเปิดกันฟังกันยาวๆเลย69เพลงด้วยกันแล้วก็ของหลานยิ้มนะครับกับซิงเกิลใหม่นะครับรู้สึกอ่อนแอนะครับวันนี้ สองผู้เฒ่าเล่าอดีตขอจบไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าค่อยมาว่ากันต่อขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ